ที่ในเนี่ยเอาบ่จุด
สบายดีตอนเช้าๆทุกคน กายเช้านะตอนดึกยังดึกอยู่ ข้อยก็ได้ออกมาแต่บ่อนแล้วแหละออกมาก็สิไปฝึกเบิ่งกกไม้ทุกคนนะ วานนี้ตาหัวหน้าปลาซิว วานนี้หัวหน้าปลาซิวเห็นกกไม้นะ ไปฝึกเบิ่งบางทีก็เหาะเข้า ลุ้นติดตามมันไปทุกคนนะสิได้สิหมานหรือบ่มื้อนี้ กกไม้เพิ่นว่าลงทางลงแกงเครื่องว่าพุ่นละว่ะ ลงไป มีทางนอดดอกแกงเครื่องบ้าสิ ลงไปไกลเติบ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ค้นดับทางทุกคนเลย โอ้สิได้บุรอดไปแล้วมื้อนี้ หัวหน้าว่าซี่ว่า วิดห้องนี่ความห้องนี่ขึ้นโน่นนะก็แม่นว่ะ ไม่ตกเส้นทางเลยเลย มีมีทางขึ้นสิ เอาละทุกคนนะ นกปลิวเอา ฝึกมันก็ออกก็ไม่ได้ก็เอา ให้หลายทุกคนนะ หาไปเห็นของเอาเห็นแต่กระเล่น กกสูง เสียงนกเป่าทุกคนนกเป่ากำลังมา มาขยันแต่ยิงไม่ถึงอะไรจะสูง ว่าฝึกก่อนยิงเฝ้าอื่นมาเห็นก็เอา ฝึกก็มาให้ก็อ้อแล้วทุกคน ก็ฮ้อก็บีเห็นเฮาเลย นกเป้าก็นี่แต่เสียงฮ้องก็บีเห็นมันเฮา ออกไปหาเลาะฝึกกกบกพุ่นละ มีลุ้นกว่ากระแตก็ใน ก็เหาะยังพอได้อยู่ว่านนี่ก็ ตอนนี้ก็มาฝึกกกบกทุกคนเลย มาก็เหาะเอาว่ามีท่านได้ยิงมัน ก็เหาะเอาสามตัว ท่านได้สอยตัวหนึ่งทุกคนเลย เรียบร้อยแล้วได้ ไปเก็บก่อน ก็เหาะสามตัวได้สอยตัวเดียว ได้แต้มหนึ่งเลยทุกคน มันมาได้แต้มหนึ่งเลย ตัวนึงสอดสอดไปทางพุ่นแล้วตัวนึง ตัวนึงขึ้นเทิงป่ะ จะมันลงทางเลยแล้ว เสียแต่มาสายพวกทุกคนเลย มาแต่เช้าเนาะคักขนาดเลย ฮะเห็นนางฝึกแล้วมันก็ มันสิมาอีกบ่มันสิเฮาอีกบ่ ปกติโก้นี่กระแตก็ในลายเท่าไหร่ ส่วนนี้ยังเงียบสมอยอยู่ เฟิกก็เบี้ยวเลยทุกคนเลยเฟิกกกระบอกอะ มันสายแล้วนะ มันสายแล้วมันเบี้ยว โอ้ล่มพอมันนี่นะ วิธีอินเตอร์อินเนอร์ไปเลย เลาะเมื่อก่อนวันนี้นะ เลาะเมื่อเฟิกแถวทางไปละ พอแล้วก็สอยบีพอแล้วก็เมื่อบอลเลย โอ้นกลายเลย มานี่สอยนกกระแสตกลง คือตกลงตัวหน้าแล้วพอแววลงคือ สองแต้มทุกคน ยังเลาะมาบอลกันทุกคนเลย หายิงกันมันบีพอละล่มกันละ
โป๊ะวันหนึ่ง
มาแต่ละเช้า
บ่เห็น
แวะทีมงานหัวหน้าดอน
มานอยู่ได้นี่นะ
กำลังคั่วหมูตอนตัวหนึ่งนี่กะ
โอ้ ยำหนังเลย
นี่นางเดือนได้นี่
หนังแฮมหมูตอนนะ
อืมอันเด้อันเด้นางมันกะ
โอ้ รอดหนังตัวนะ
เคียวได้นะ
เลิกไปหมดคืนสมอย
สมอยบ่พ่อหมูจักไปทางทางนาแต่เก่าหมูลายบ่เห็นไปมื้อนี้
เออ มันล่มเลยวะเนาะ
อืม พ่อเห็นสองโต
โอ้สองตัวผู้
บ่บ่ได้ยิงบ่ ว่าไปไกลๆบ่ได้ยิงนี่บอนไม้หักทับนี่กกโบหักทับ ยิงมาตบใส่จับไปทาง
นกเป่ายิงเชือกก็มาให้
กกมาให้
ได้ไปเลย
นกตัวเดียว
นกตัวเดียว
แวะซิมตำหุ่งนำเขาหัวหน้าดอนมากันนี่ โอ้ คักขนาดรถ มาฮอดทีมงานเท่าไหร่ไป บ่วาดมาละ โอ้ ผ่านใหญ่ซอยหมูบ่เฮ้ย
ยานอยู่ แล้วลงป้าไปนั่มบ่
ทีมงานเท่ากะนึ่งข้าวละ
นั่มบ่วาดบ่วาดลงป้าแล้ว
ได้เพื่อวาด
ได้หนูได้หมูนะบ่ดีกว่า
ในผ่านสังทองกับมานสองแต้ม กันในกับกระจร ผ่านวาด มาหนึ่งเข้า
มา มากระบอก มากระบอกประมาณ
ใหญ่พอดี
โอ้พอหมูบ่
พอหมูอะไรมาเช้า
เช้าเลยนะ
เออ
โธ่
หมูเป็นเชฟผู้แล่นแต้นขึ้นเขาห่อทงแซ่กันนะพี่
เป็นสิบผู้
พอไปทางเลือดเด้มาปั่นนะเออ
โอ้ค่อยก็อยู่แถวนั้นล่ะมันมีฮอด
แล่นลัดฝัด
หมอย
หมูนี่แล่นไปขึ้นนะพี่
หมูมันแดนนะ
ค่อยก็อยู่แถวตุยันกองแล้วมันมีฮอดทำไม
เสียดายเลยมันล่มนะมันได้ขึ้นมันได้ขึ้น
กอง
มันทับรถเช้า
อยู่กก
พันง่ายอย่างเงี้ย
กกกระบอกใหญ่ล่ะ กินข้าว
พันเถทับเต็มทางเลย
วันนี้กินข้าวกินเพลกะกลับบ้านได้มื้อนี้ได้
กระบอกเลยห่อสีโตมุ่งกันทางแวทางพุ่งน้อยนะบ่
กกใหญ่ตุยันกองอันนี้
พอบอกน้ำขับนี่กะ
เต็มทงหอย
เออ
รุ่นค่อยไปบ่พลาด นี่
อ่ะโอ้ยนก นกหอนจุกรัน
นี่
โอ้มาไหนปั่นไหนแต่ก็เหาะเนาะ
ตัวนี้ สองตัวทางมันคอยลงน้ำคำน่ะแล่นไล่เดียวมีชึ่งอีกเถอะโอ้
พออยู่นี่กันเนาะ
พอละสองตัวแล่นไล่เดียว ชอบเพิ่นชึ่งอยู่แต่พูละปลายพูละ
แน่แบบปั่นมันก็ได้กระเหาะตัวนึงบ่นกตัวนึงบ่
หนึ่งนกตัวหนึ่ง ลมพัดตกนกอีกเก็บเอาเลย
เออนะ
ลมแห้ง
ไม่ลอง
นึ่งข้าวพอแล้วก็ให้อยู่เฮ็ดกินแล้วบัดนี้
ข้าวล้างก็แซ่บ
เลี้ยวขวานะ
ช่วยทิ้งให้เขาเลย เขาทิ้งไปเถอะ
เอ้ย มันอ่อนกระดัง
วิหาตาวมาแกงเสือเขาเห็นอยู่ตาวตัวนึง
ไม่ใช่
เออแซ่บได้แกงชะตาวได้
อยู่เออเขาดาวพระจันทร์มาละ
บุญก็ได้
แนวเลิกบุญกับตาวนะเฮ้ย
บุญคือวาย
ว้ายออกตามโหย
พี่น้องไปเห็นอุยะโหว่าบุญ
เป็นน้ำนั่นบ่
อันนี้เชื่อ เออเป็นน้ำแต่ว่าดูมันใหญ่เลย
ตาวเสือ เห็นอยู่ดาวจันทร์
คือเห็นผ่านตานะบุญนะบ่ใช่
เฮ้ยเลิกกินข้าวไปชิว
ตอน
คู่แกงเอามันนี่สุดนำ
จะนำพอได้แห้งบืนมือทางน้อยเนาะ
เออ เอากินกอยกินลาบ
บุญก็เป็นน้ำอยู่ตรงประเทศนี่
ตู้ป่ามาเอา
ตุ้มปะเย็นมีอยู่เอาบ่
เอาเอามาเลยเอามาคอยเลยมาเชิญเลย
เอา อืมอยู่เฮิรนนั่น
คอยตุ้มแดงท่าดอก
ป่ายังแต่ละพักไม่ใช่
เมื่อเมื่อนี่เอามาเด้อ
เออเอาคนเสียมาจังด่างนางเหลวโอเค
สี่สี่ด่าง
ตุ้มแบบเลย
ตุ้มสารเลยล่ะ
ตุ้มตะหอมตื้อได้ตุ้มเราเชื่อเลยแบบตุ้มปะกังอะไรเราเชื่อเลยครับ
บ่ได้มีเป็นแบบตุ้มปะกังแบบกะโหลนี่
แบบบางหลั่นแบบมันเอาบางไม้เห็นเอานะ
บ่สารเอานี่
อืม ตัวเขาเสียมาเชื่อแล้ว
อืม สี่อันอยู่เฮิรนมันไม่ได้เชื่อพอสารมันติดไปแล้วนี่ มันจะไปเชื่อตะป่าวะ ไปมันเลยโอ้
เออมันเลยขึ้นป่าแล้วโตแล้วก็คอยสีปูแดงท่าเชื่อแต่บ้านพร้อมเลย
หดโบลายบ่ เฮ้ยไปเชื่อแต่ป่าหดโบเจ้าลาย ไปหอดแล้วกัน
เอ้ยมื้อนี้เฮ็ดกินกะไนกับกระจอนนะฟักโค
นี่โถเส นี่โถนะ
หรือว่าฟักแกงเฮ็ดน้ำสิหลายๆสดน้ำโอ้มันเลยกระจอนเนาะ
ขับไปแม่กะ โบ
ชดน้ำชดในพอได้มีเฮือมีแห้ง
มันจะชาติเลย สดน้ำสดในไม่ค่อยมีแห้งกลับบ้าน
ความลมแน่ชะน้อย
โอ้โหลมอ้อแล้วบัดนี้นะ โอ้โหลมอ้อแล้วฝนคือสิหมดแล้ว ลมพัดแห้งอะไร
เนาะเออ
มันน้อยหนึง
ใช่เป็นหมอเลย
มีมันหลาย อันน่าบ่ซี่บ่สีมือมื้อนี้
เออกินได้กินก็ได้พี่เนี่ยละ
เออเป็นบ่สังทองแน่เนาะ
ยันเมื่อทองยาจะมานำเถอะนะ เลิกเฮาให้กินนึงข้าว
ล้างหม้อซอย
เอาเดียวเลยบ่ทั้งนกทั้งกระไนทั้งกระจอน
อืม
เดี๋ยว
แล้ว
ได้มาโบบเนาะแกงใช่เนาะ
สามอย่างสามเมนู เอาพวกมาเอายี่ให้ว่าสังทองพอละ
เนาะ เอามาโทพร้อม
แกงใช้ตำหลัง
เฮากับเฮา
ขี้กันในเนี่ยเอาบ่จุด
โอ้ขี่กันหน่อยทิมขี้มันไปกินกันหน่อยนะ
โอ้มันกินมันกระบก
ของแซ่บอยู่หันได้บ่
เอาแบบนี้เรามาขี้มันนะ
ขี่กระจรทิมได้ขี่กระจรได้
กินบ่
เอ๊ะขี่กระจร
แกงแซ่บและขี่จอน
เจ็บเจ็บเรีย
แกงกระจ้อนกับแกงกระไนนกพร้อม
เปิดอะไรตะกะ ตอนน้อยเนาะมันได้หลาย
อืม
ตอนใหญ่มันมีได้หลายได้
แม่นกินของกินมีมดนี่ยังมีมาน เมื่อคืนนี่ก็มีมด
ถูกมากก็วาดที่นี่จะจำเกลือโลดกี่เขา
อ่ามานแล้วจำเกิด
จำเกลือการหมกพิษเราตับเจียวนะเฮ้ย
มารอบหน้าจำเกิดแล้วก็มาคิดเอาเนาะ
โอ้ยย่ออีกไปได้
พอได้หย่อนที่มันแพ้
โอ้ หัวหน้าปลาซิวก็ได้ออกงานเนาะ ตกงานเถิดเติบเฮ็ดกินบีแซ่บ
ตกงานแล้ว
ไปตกชั้นเด้ ชั้นแผนกพ่อโคเป็ดดอ
บาดนี้มาสิงเอาไหม
อืม
อ้าวปอจะจะครึ่งหม้อเลยพูดอะ ค่อยลายหนึ่ง
โตนะสาว
ให้หาวลงไปโก้ยเบ็ดโกหูเบ็ดล่า
ขึ้นเอานะ
แม่นหูวีนกะ
บ้า
หูคาด
เออแม่ละแวะเอามาคือบ่ได้มาโทษช่วยนะ
เออแม่นละเชียว
เบ็ดล่าเลย
สแกะไห้
เอาได้
ลกมือแกงจิปูจิปลาหอมแซ่บได้
เอาไปเพชรเนาะ
อืม
แม่นเชียวลายล่นลาย
บ้าเพชรโหยัก
อันนี้เพชรและสูตรน้ำสูตรใน มันยอดแน่
เอาครีมเสียก่อน เหี่ยวละครีมเหี่ยวละ
เออมันแห้งมันอ้ออะไรเลย ไม่ได้จำเจอที่ดินแถวนี้เนาะ
เนาะ ตายแล้วบัดนี้
หืมคือเรื่องเฮาแล้วนะ
เจอ โอ้ยแขนนะคะ อ้าว สุกก่อนยังเอาน้ำมาเถอะ
มันจุกเลย
ปงบอก กันสุกได้
แค่นั้นแหละ
หมดเลยสุกเลย
เอาสุกเสียน้ำจะน้อย ซื้อลายบ่
เชื่อลายแล้วแหละถึงสดเลยลาย
ถึงหมอเนาะ
เออ
พอบ่พอบ่พอบ่
แล้ว
พอบ่
จางนะ
จำสีลอยกายสดอีลอยมัน
เป็นแกงนี่แม่นหาผักมาซื้อดีกว่าเฮ้ย
เริ่มหอมแล้วเลยฮะนะปะชีเอ้ย
หอมบ่
เออฟดแล้วเนาะ หอมโพ้นมานะ
สุกแล้ว ยังทาเต้าหูมันนี่นะ โหมันบีสุกไปเลย
โอ้มันเดินชุบว่ะ
บ่ได้ สุกแล้ว เน่วับละ
เป็นหม้อความไปแล้ว
เออ น้อยนึง เดี๋ยวเสือไปได้กินแล้วมั้ยไปหาไม้แล้วนะ โอ้ขี้กันในขมคักเลยนะ น้ำน้อยพวกเราปัดเลย
น้ำน้อยพอละ เดี๋ยวทอดตื้มนี่เหรอ ทอดเฉลยค้างกันนี้ หยุดก่อนนี่เนี่ย
เอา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 ดิ
เอายังมอเลยยังมอ
มา เอฟ ซี ทุกคน กินข้าวแซ่บๆกินข้าวยาแล้วก็เดินทางกลับบ้านมานี่
จางบ่บ่เป็นช่อง ช่วยบ่
โบ่งการเดียวนี่
จำนั้นแหละพอดีแสบหยาด
ผมเนาะ
ก็เห็นนี้เฉยการเห็นเราชอบ แต่เขาดาวจันทร์เท่าไหร่
ผมร่ำร่ำ แต่จะพ้น น้ำไหล
ป้ายินไว้ละ
เอาที่ชดร้อนๆนี่ เย็นแล้ว ไปเถิด
หาไปเบอร์ไม้นะมา
ถ้าน้าก็จะถือมา
เด้เปิดหมักบกนี่พอดีแล้วนี่
มันลืมนะ โยจับถ้วยยกมา เคยกินน้ำซาเคยกินกินน้ำซา งึบ
น้ำได้ไปก่อนนะ เนาะ
ก็จีเขาจี
มันกระดำเชื่อเข้า
มัน
กระดำเชื่อเข้า
จี
อืมแซ่บลงไปจุดน้ำเนาะ
อืมนี่
ผม
นี่มาว่า กินแต่เฮิงให้ก็อิ่มเลย
หลับของเราคืนนี้เนาะ เดี๋ยวจะจำน้ำ เออสดน้ำมาเอามาเลยทางร้อน ยาละ
มา มีเนี่ยกินเยอะ
นะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วทุกคนเลย ก็ยังถ้า สองในผ่านยังมีอิ่มกินลายดิ
ยังบ่อิ่ม
เออหัวหน้าปลาซี่เต็กตุ้ยแล้วกันมีแต่พูดตุ้ยเลยกินลายได้
คนตุ้ยร้ายกว่า
แซ่บขนาดเนาะผมอำลำอำลำ โอ้กินข้าวกินเพลินแล้วก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อเพิ่นได้เหมือนกันกลับบ้านทุกคนเลย นั้นคลิปนี้ก็สิขอจบสำนี้แล้วทุกคน ขอขอบคุณขอบใจสำหรับผู้ติดตามและรับชม คลิปหน้าพอเดี๋ยวมาอีก